ผมได้ไปเล่นมาแล้วนะครับผมสำหรับ ONEUI เจ็ด ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่า ณวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกแปด นะ สองห้าหกแปด นะ ก็เราได้รู้แล้วแหละว่าไอ้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra มันเปิดตัวแล้วนะครับ ก็ดูตั้งแต่เมื่อคืน ทีนี้ผมก็ลองไปห้าง เออ วันนี้ผมไปห้างมา ก็ไปดู Samsung นี่แหละ เออ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมก็ได้จองไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ นะครับผม ก็ก่อนที่ผมจริงๆอะผมก็สนใจ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ แต่มันมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมสนใจก็คือ ONEUI เจ็ด นะครับผม ก็อยากจะบอกว่าช่วงที่เขาปล่อยเบต้ามาเนี่ย ผมไม่ได้ทันนะ แล้วก็ช่วงที่เขาแบบเหมือนแบบโปรยๆมาแล้วว่าแบบมีอะไรบ้างไอคอนอะไรบ้าง วันนี้ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วสำหรับ ONEUI เจ็ด บน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra บอกได้เลยคำเดียวว่า ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ONEUI เจ็ด อ่ะ มันค่อนข้างแตก มันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากมายนะ แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้เลยคือไอ้แผง อ่า ไอ้ ไอ้ตอนที่เลื่อนลงมาแผงพวกศูนย์ควบคุมของมันอ่ะ คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย คืออันนี้ผมก็ต่างนะ เพราะตอนนี้เครื่องผมที่ผมใช้อัดอยู่เป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะ และตอนนี้ก็ยังใช้ ONEUI หกจุดหนึ่ง อยู่ เออ หกจุดหนึ่ง แล้วตอนนี้มันมีเหมือนจะเป็นตัวอัปเดตของปีมกราหกแปดนะมาแล้วนะ ก็ไม่ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะว่า ONEUI เจ็ด ที่จะมาอัปเดตบน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra บนทุกทุกอย่างของ Samsung น่ะ จะมาตอนไหนนะ ก็ไม่แน่นะผม ซึ่งมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรอคอยกันอีกนะครับสำหรับ ONEUI เจ็ด นะ เออ นะครับผม เหมือนเขาจะปล่อยให้อัปเดตรุ่นรุ่นเรือธงก่อนมั้ง เหมือนจะ เอส ยี่สิบห้า เอส ยี่สิบสี่ จะได้อัปเดตก่อน เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสาม อ่ะ ไอตระกูล S อาจจะได้ก่อน ส่วนรุ่นตระกูล A หรือตระกูลอะไรก็รอกันอีกทีนึงนะผม แต่ผมไปเล่นมาแล้ว ไอคอนแอปเปลี่ยนใหม่ ไอคอนแอปเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไอ้กล้อง เฮ้ย ผมประทับใจกล้องนะ ไอ้โหมดตอนถ่ายถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกล้องเนี่ย เฮ้ย ผม ผมว่าเปลี่ยนใหม่มันเวลาเราเล่นมือเดียวจับถนัดมือง่ายกว่านะ แล้วก็มันมันค่อนข้างประทับใจนะ บางบางอย่างที่เปลี่ยนไป แต่ ONEUI เจ็ด เนี่ยมันค่อนข้างตัดฟีเจอร์ออกไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ ส่วน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ย <laughs> Ultra เดี๋ยวเราก็จะรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะ ผมเพิ่งดู Unpack ไปเมื่อคืนนะ เอาเมื่อเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามเอ้ยวันก็วันนี้แหละ ดูไปเมื่อคืน ตอนนี้ยังไม่ไปวันที่ยี่สิบสี่แล้ว ก็ต้องรอ เอส ยี่สิบห้า นะ เหมือนจะเหมือนเขาเปิดให้จองอยู่นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะวางขายอย่างเป็นทางการวันไหนนะ แต่ผมก็จองไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะสำหรับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวเลยนะว่า ความรู้สึกมันจะแตกต่างกับ เอส ยี่สิบสี่ หรือเปล่า เพราะว่าผมใช้ เอส ยี่สิบสี่ มาจะปีหนึ่งแล้วนะ ผมใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาปีหนึ่งก็ถามว่าความรู้สึกตอนใช้ เอส ยี่สิบสี่ นี่ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าความจำหรือความ เอ่อ ความจุอ่ะมันดี มันไม่ค่อยกินและแบตเตอรี่เนี่ย ต้องบอกเลยว่า แบตเตอรี่เนี่ยคือใช้ได้นานอยู่ได้เป็นวันๆนะแต่อยากให้จริงๆมันเป็นหลายรุ่นแล้วนะซัมซุงก็คือมันเวลามันจะชาร์จมันชาร์จช้าเนาะมันเหมือนได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์เองมั้ง ยี่สิบสามสิบ วัตต์อ่ะมันก็ไม่ได้ถึงเข้า iPhone ขนาดนั้นนะซึ่ง iPhone เดี๋ยวนี้มันชาร์จ fast charge ไวแต่ถ้าซัมซุงมันจะมาแพ้ iPhone ในช่วงที่ ชาร์จช้าเนี่ยแหละเนาะมันก็เป็น เหมือน <laughs> เอกลักษณ์ไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะแต่ OneUI เจ็ด นี่ ผมรอนานเหมือนกันนะตอนแรกเหมือนจะอัปเดตให้อัปเดตแต่ตอนนั้นเขาเป็นงานแถลงข่าวอ่ะเหมือนจะวันที่สามใช่ไหมเออที่เขาเปิดงานแถลงข่าว OneUI เจ็ด ก็เลื่อนมามกราตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่า คงได้อย่างเป็นทางการนะวันนี้วันที่ผมอ่านอ่ะเหมือนเหมือนเขาปล่อย หกจุดหนึ่ง มกรามานะวันนี้นะ ก็ OneUI เจ็ด มาจริงๆก็คงจะกุมภาแล้วมั้งนะน่าจะออกพร้อม เอส ยี่สิบห้า แล้วตอนนี้ เอส ยี่สิบห้า เขาเปิดให้จองแล้วผมก็ไปลองเล่นเครื่องจริงมาแล้วเฮ้ยค่อนข้าง feel สัมผัสค่อนข้างบางและเบาขึ้นเบากรอบที่จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนอ่า เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็น โค้งอ่ะซึ่ง ข้อดีของไอ้โค้งเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้โค้งเนี่ยมันค่อนข้างดีอย่างหนึ่งเพราะว่า อ่ามัน เวลาเราจับอ่ะอาจจะไม่เจ็บมือแล้วเล่นก็ถนัดมือซึ่งมันก็เป็น คือซัมซุงเขาทำตั้งแต่ เอส ยี่สิบ รุ่นแรกๆเลยมั้งที่เขาทำเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบสอง อ่ะ นะแต่ก็ดีนะครับที่ลองเปลี่ยนดีไซน์กันบ้างนะ ปีนี้เหมือนเหมือน S Pen ก็ บลูทูธไม่ได้แล้วนะเหมือนมันตัดฟีเจอร์ไปเยอะเหมือนกันแต่ผมอยากเล่น เอ ไอ ใหม่เว้ยคือ เอ ไอ อ่า Galaxy เอ ไอ นะที่อยู่ในเครื่อง Samsung น่ะในในภาคหลังๆมาค่อนข้างดีนะอย่างเช่นมีใน เอส ยี่สิบสี่ จะมี เอ ไอ แปลภาษา เอ ไอ Translate เอ ไอ อัดเสียง เอ ไอ ทุกอย่างคือ เอ ไอ มันดีหมดนะครับแต่ เอ ไอ ใน เอส ยี่สิบห้า ค่อนข้างค่อนข้างน่าสนใจก็คือเวลาเราถ่ายรูปอะแล้วมันมีคนแบบหลุดอะมีแบบว่าหน้าหลุดสามารถเปลี่ยนหน้าเออเลือกช็อตที่ดีได้คือมันดีนะและ เอ ไอ ที่ผมลงไปเล่นดูก็เฮ้ยค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะอย่าง เอ ไอ ถ่ายรูป เอ ไอ เหมือนเออ เอ ไอ นี่ผมชอบคือ เอ ไอ ที่แบบว่า เหมือนจะเวลาเราดู YouTube มันสามารถสรุปได้เลยว่าคืออันนี้ดีอันนี้ดีเวลาเราดูหนังหรืออะไรลองสรุปให้ฟังเออก็ดีแล้วก็เหมือนจะมี Gemini สองจุดศูนย์ มั้งใน อ่า Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะเหมือนจะเหมือนจะ Gemini สองจุดศูนย์ เหมือนเหมือนบอกว่า Gemini จะฉลาดขึ้นนะเอออันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วว่าจะฉลาดอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าแต่ หลายท่านก็ค่อนข้างดีแล้วแต่ผมก็ต้องรออีกนะไม่น่าจะกุมภามั้งที่ผมจะได้เครื่องนะวันนี้ผมจองไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันมาเครื่องมาหรืออะไรอย่างนี้ผมจะมาถ่ายรีวิว อ่าดีนะคงจะไม่มา sneak preview แล้วบ้างนะครับเพราะว่าหลายหลายหลายอันนี้มันแบบ เขาเริ่มอันนี้มาแล้วก็ยังไม่รู้ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวเราจะมาคุยข้อดีข้อเสียด้วยนะว่า เอส ยี่สิบสี่ กับ เอส ยี่สิบห้า เนี่ยข้อดีข้อเสียอะไรแตกต่างกันไปนะครับ โอเคนะครับก็วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ